สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ห่างหายกันมาพักหนึ่งนะครับไม่ได้ทำคลิป ถ่ายภาพนะครับ ก็ไปซุ่มพอดีบังเอิญไปซุ่มทำภาพ ขายอยู่นะครับ ส่วนจะเป็นภาพแนวไหนหรือว่าจะเป็นในรูปแบบไหน ต้องติดตามครับรอบหน้าเดี๋ยวมีมาแบ่งปันแน่นอนครับตอนนี้ก็ มาดูการทำภาพถ่ายกันไปก่อนนะครับช่วงนี้ วันนี้ก็จะมา ถ่ายนะครับ ของในครัวเหมือนเดิมนะครับก็คือ มะนาวลูกนี้นะครับ วันนี้จะพามาถ่าย มะนาวนะครับ เดี๋ยวไปดูว่า หน้าตาจะออกมาประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ภาพนี้จะเป็นการถ่ายจากมือถือนะครับ เพราะว่าวันนี้ข้างนอกนั้น ฝนตกค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายขั้นตอนให้ดูว่าเป็นยังไง ก็เลยเอาภาพที่ถ่ายเสร็จ มาให้ดูเลยแล้วกันนะครับว่า ภาพถ่ายจากมือถือนั้น จะหน้าตาออกมาประมาณไหนนะครับ ซึ่ง ก็ถือว่าชัดเจนอยู่พอสมควรนะครับสำหรับภาพถ่าย จากมือถือนะครับ ในยุคปัจจุบัน ความคมชัดก็ถือว่า ละเอียดอยู่พอสมควรนะครับ ก็ถือว่า ไม่ถึงขั้นขี้เหร่นะครับ สำหรับใครที่ไม่มีกล้อง ดี เอส แอล อาร์ หรือว่า เอ่อ mirrorless นะครับ ก็ใช้มือถือถ่ายได้นะครับ ซึ่งแต่ก่อนผมก็ ใช้มือถือถ่ายเหมือนกันนะครับ แล้วก็ส่งขายมาได้พักหนึ่งนะครับ ส่งขายมาเป็นปีแล้วแหละนะครับ กว่าจะได้มา ซื้อกล้องตัวใหญ่นะครับ เพราะว่ามีแค่มือถือก็ถือว่าสร้างงานได้แล้วนะครับ ในยุคนี้ ถ้า มีความขยันนะครับ ติดอยู่อย่างเดียวเลยนะครับว่าเราจะขยันหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นของในครัว ก็หยิบมาถ่ายกันนะครับ ก็ถือว่า ไม่ยากอะไรนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ การถ่ายงานวันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายนะครับวันนี้ ว่าจะถ่ายพอดีข้างนอกฝนตกค่อนข้างที่จะแรงนะครับเนื่องจากว่าผมไม่มีไฟสตูด้วยนะครับต้องอาศัยแสงจากธรรมชาตินะครับข้างนอกก็เลย ถ่ายไม่ได้นะครับ เนื่องจากฝนตกนะครับวันนี้ก็เลยเอา ภาพที่ถ่าย เสร็จแล้วมาให้ดูกันนะครับแต่เป็นการ ถ่ายจากมือถือนะครับเป็นภาพที่ถ่ายจากมือถือนะครับแต่ว่าผมส่งขายไปแล้วแหละนะครับวันนี้ก็เอาเทคนิคมาแบ่งปันกันนะครับซึ่งเอาภาพ ในแนวของการถ่ายด้วยมือถือมาให้ดูนะครับวันนี้ ว่าภาพนั้น ที่ถ่ายจากมือถือนั้น ภาพจะออกมาประมาณไหนนะครับก็ถือว่าภาพจากมือถือในยุคปัจจุบันก็ถือว่า ถ่ายแล้วขายได้ดีพอสมควรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครสงสัยอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับหรืออยากจะถามอะไร สำหรับคลิปหน้าผมจะมีอะไรมาแบ่งปันอีกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ